ขณะที่ประเด็นเรื่องพรบระเบียบกลาโหมน้องไบรท์
คุณภูมิธรรม
บอกเลย การที่คนประยุทธ์จะถอนร่างกฎหมายจัดระเบียบสภากลาโหมจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมไปปรับแก้ อ้าวคุณภูมิธรรมรู้ได้ไง ยังไม่ถึงวันเลย
แสดงว่าจะไปปรับแก้
ฮะ
ยังไม่ถึงวันคือวันพรุ่งนี้ที่ประชุมสส
พรุ่งนี้เขาถึงจะรู้ นี่ไปรู้ก่อนแล้วเหรอ
ว่าจะเอาไปปรับแก้เป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับเรื่องว่ายอมพรรคภูมิใจไทย
ย้ำว่า
ย้ำว่านี่มันไม่ใช่ร่างของพรรคเพื่อไทย
แล้วเป็นร่างของเพื่อใคร ก็สสพรรคเพื่อไทยเป็นคนเสนอนะคุณภูมิธรรมที่เคารพ ฮะ
แล้วก็ย้ำว่าเรื่องนี้จะ
ไอเอาฉบับเต็มกับเสียงมาสิ ไม่เกี่ยวกับการยอมภูมิใจไทย
ไม่ แล้วก็ไม่ใช่ร่างของพรรคเพื่อไทย แต่เมื่อวานที่คุณประยุทธ์ให้สัมภาษณ์เรามันชัดว่าเป็นความเห็นของคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยไม่ใช่ความเห็นส่วนตัวคุณประยุทธ์คนเดียว
ไม่ใช่ร่างของพรรคเพื่อไทย นะ งงไหม อ้าวมาเสียงมาหรือยัง
ก็คือเสนอในนามสสอย่างนี้มั้งคะ
ฮะ
แล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้จะไม่เป็นประเด็นขัดแย้งกับพรรคร่วมเพราะว่าภูมิใจไทยไม่เห็นด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ขอไม่ออกความเห็นเรื่องการให้อำนาจนายกสกัดการรัฐประหาร
อ้าวเขาทยอยมาแล้วน้อง นี่ไง ว่าเลยเสียงมาหรือยังขี้เกียจอ่าน
เสียงคุณภูมิธรรม
อ้าวเดี๋ยว คุณภูมิธรรมตอบว่าร่างที่ถอนออกไปเป็นร่างส่วนตัวของนายประยุทธ์ที่ถอนไปปรับ ต้องดูว่าจะปรับอย่างไรจึงไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทย
เอาแสดงว่าถอนออกไปแล้วเหรอคะ
ยัง
พรุ่งนี้
นั่นน่ะสิ และเรื่องนี้ไม่ได้เข้าที่ประชุมสสพรรคและไม่ได้เข้าที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย
รวมถึง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่คุณประยุทธ์รับฟังเสียงแล้วเอาไปปรับแก้
เมื่อถามว่า
คุณภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมใช่ไหมคะได้ดูร่างของคุณประยุทธ์แล้วเนี่ยประเด็นไหนที่ควรจะเอาออกไป คุณภูมิธรรมตอบว่าให้คุณประยุทธ์ตัดสินใจดีกว่าเพราะว่ามันเป็นร่างของเขาบางเรื่องถูกคัดค้านแต่บางเรื่องก็ได้รับการสนับสนุนคิดว่าเราทำเพื่อแก้ปัญหาก็ควรจะให้หลายฝ่ายเนี่ยแต่ละฝ่ายได้ช่วยกันพิจารณาจะได้ตอบสนองความต้องการของประชาชน
อ้าวไปฟังดูดีกว่ามาแล้ว
ร่างที่ถอนคือคุณประยุทธ์ถอนใช่ไหมฮะเป็นร่างส่วนตัวของคุณประยุทธ์ในฐานะที่เป็นสส ได้เรียนตั้งแต่ต้นแล้วว่าก็เป็นสิทธิสสต่างๆนี่คุณประยุทธ์ฟังจากความเห็นต่างๆมาแล้วจะปรับปรับอะไรเห็นได้ยินว่าถอนไปเพื่อจะไปปรับนะก็ต้องดูว่าคุณประยุทธ์จะปรับยังไงก็เป็นสิทธิ์ เพราะคุณประยุทธ์เป็นผู้เสนอร่างนะครับมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพรรคเพื่อไทยเพราะว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้เข้าที่ประชุมพรรคนะครับยังไม่เข้าที่ประชุมสสยังไม่ได้เข้าที่ประชุมกรรมการบริหารเลย เพราะนั้นก็ต้องแล้วแต่คุณประยุทธ์นะครับแล้วแต่คุณประยุทธ์ก็ ก็ดีครับผมว่าคุณประยุทธ์ก็ฟังเสียงหลายๆเสียงมันมีทั้งคัดค้านทั้งสนับสนุนแล้วก็จะไปปรับให้มันเหมาะสมเนี่ยก็ผมว่าก็เป็นแนวทางที่ดีอยู่แล้ว
ท่านมองว่าในส่วนของร่างของคุณประยุทธ์นี่ในส่วนของท่านที่ดูแลกลาโหมดูแลกองทัพท่านมองว่าตรงไหนที่ควรจะเอาออกไปหรือว่า
ก็ผมว่าให้คุณประยุทธ์ตัดสินใจดีกว่าเพราะเป็นร่างของคุณประยุทธ์นะครับแล้วก็ผมคิดว่า ก็เท่าที่ฟังก็มีทั้งบางเรื่องก็ถูกคัดค้านบางเรื่องก็ได้รับการสนับสนุนนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องแบบนี้เราทำเพื่อที่จะให้แก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าจะให้แก้ไขปัญหาก็ให้แต่ละฝ่ายได้ช่วยกันพิจารณาช่วยกันดูแล้วก็ทำให้มันสามารถตอบสนองความถูกต้องความต้องการของประชาชนให้ได้มากที่สุดโดยไม่กระเทือนถึงการทำงานที่จะแก้ไขปัญหาให้ประเทศ
แล้วล่าสุดนี้ไว้ให้นายกแล้วว่าให้ท่านพิจารณาว่าจะเอาหรือไม่เอาตรงนี้ค่ะท่านได้รู้ไหม
ข้อเท็จจริงคือผมก็เห็นร่างแล้วแต่เป็นร่างที่ คุณสุทินได้เสนอเข้านะครับในกลาโหมนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับนั้นเรื่องนี้พอมีเรื่องเสนอขึ้นมาเมื่อวานผมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองซึ่งเป็นคณะความมั่นคงนะครับและกระบวนการยุติธรรมทางกฎหมายซึ่งผมเป็นประธานอยู่เมื่อวานก็มีการคุยกันมากหลายเรื่องนะครับแล้วก็เป็นความเห็นของหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็น ในนี้มันประกอบด้วยหลายส่วนนะครับ ทั้งสภาพัฒน์ทั้งกฤษฎีกาทั้งกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ทั้งสำนักงานต่างๆที่เกี่ยวข้องคือรวมทั้งกระทรวงกลาโหมด้วย ก็มีข้อเสนอแนะ ที่อยากให้ปรับปรุงแก้ไขข้อเสนอแนะที่ อยากให้เพิ่มเติมข้อเสนอแนะที่อยากให้ แก้ไขให้เหมาะสมนะครับก็ ที่ประชุมก็เสนอไปแล้วก็ทางกลาโหมก็โดยรัฐมนตรีช่วยก็ได้รับเรื่อง จะกลับไปทบทวนผมก็บอกว่าถ้าจะทบทวนก็ให้กลับเข้ามาเร็วที่สุด นะครับเพราะว่าจะได้ประกบร่างกับรัฐบาลกับของฝ่ายค้านที่ยื่นไว้แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรทุกอย่างก็รอให้มันเป็นไปตามความเหมาะสมและตามกระบวนการ
ในที่ประชุมได้เสนอให้ทบทวนหรือว่าให้แก้ไขเพิ่มเติมอะไรบ้างไหมคะที่ให้ทางช่วยเขาไปปรับแก้
ก็เดี๋ยวรอให้เขาไปพิจารณาดูก่อนแล้วกันว่าสิ่งที่เสนอมาอันไหน เห็นเหมือนกันอันไหนที่ยังเห็นต่างก็ยังเป็นอยู่ในกระบวนการที่คณะกรรมการกลั่นกรองก็สามารถคุยกันได้
แล้วในส่วนตัวของท่านจะเอาเรื่องที่ให้อำนาจนายกในการสั่งพักร่าง
ขอไปดูเอาข้อสังเกตของทุกฝ่ายไปดูแล้วก็ไปหาสิ่งที่ดีที่สุดมาดีกว่านะครับ
ท่านรองฮะมองว่าการป้องกันการรัฐประหารเนี่ยฮะกฎหมายมันเพียงพอหรือเปล่าฮะหรือว่าต้องไปพัฒนาวัฒนธรรมการเมืองของประเทศไทยอ่ะ
จริงๆกฎหมายการรัฐประหารเนี่ย มันมีอยู่แล้ว มากกว่ากฎหมายสภากลาโหมอีก รัฐธรรมนูญน่ะเป็นกฎหมายสูงสุดได้บอกไปแล้วว่าถ้าทำรัฐประหารก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องก็เป็นกบฏนะครับแล้วก็ ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามนั้นแต่ว่าในความเหมาะสมและความเป็นจริงเนี่ยควรจะเป็นเรื่องที่ให้ทุกฝ่ายเห็นว่าอะไรคือหนทางที่จะระงับการรัฐประหารจริงๆเช่นการสร้างวัฒนธรรมในการยอมรับระบบ ประชาธิปไตยให้มันพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องอย่างที่หลายๆประเทศเขาพัฒนาได้แล้วผมว่า ประชาธิปไตยไทยมันก็พัฒนามาพอสมควรนะครับแล้วก็ผมว่าเพียงแต่ต้องให้เวลา มันจะ ดำเนินการต่อไปได้ก็เพราะมันต้องมีกระบวนการในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตรงนี้ผมอยากเห็นการพัฒนาที่ต่อเนื่องเพราะฉะนั้น ทุกส่วนน่าจะใช้กระบวนการทางประชาธิปไตยคุยกันในสำหรับปัญหาที่ยังมีข้อขัดข้องนะครับและผมเชื่อว่าในบรรยากาศอย่างที่เห็นในปัจจุบันเนี่ยทุกฝ่ายคุยกันได้หมดนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับพรรคร่วมก็ไม่มีปัญหานะครับผมคิดว่าเรื่องนี้จริงๆมันยังไม่ใช่เรื่องตัดสินใจแล้วก็มีเรื่องที่ขัดแย้งอย่างเป็นเรื่องเป็นราวที่เป็นปัญหายังไม่ได้มีเพียงแต่มีความเห็นซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องคา สังคมมาอยู่นานพอสมควรแล้วก็รอให้เขาจัดการและแก้ไขตรงนี้ให้มันเหมาะสมดีกว่านะ
ท่านรองค่ะเมื่อวานนี้ประธานรัฐสภายกโมเดลเกา ที่จะถึงนี้ด้วยอะค่ะ อันนี้เรามีความคิดเห็นสอดคล้องกันไหมคะ
ผมไม่ก้าวล่วงนะครับท่านประธานรัฐสภาก็เป็นความเห็นท่านในการเสนอนะครับก็ขณะนี้จริงๆมันมีความเห็นมากมายที่จะหาทางแก้ปัญหานี้เพราะเราก็รู้อยู่ว่าปัญหานี้มันก็ยังดำรงมาในระบอบประชาธิปไตยอยู่ยาวนานแต่มันก็ไปดูสาเหตุดูเรื่องแล้วก็ต้องดูการแก้ปัญหาอีกหลายๆอย่างมันไม่ใช่เพียงแค่เสนออย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วก็มันจะแก้ปัญหาได้อย่างหมดสิ้นมันไม่เป็นอย่างนั้นมันเป็นเรื่องการทำความเข้าใจกันมีเรื่องไหนที่ ไม่เหมาะสมผิดกฎผิดหลักก็แก้ไขกันนะครับ ผมว่าต้องให้มันมีพัฒนาการ คุยกัน ผมยอมเห็นด้วยว่ามันเป็นสิ่งที่ดีต่อพัฒนาการทางการเมืองของประเทศแล้วก็ให้มันทำไปนะครับ
ปัจจุบันนี้
โอเคนะ
บรรยากาศ
เยอะแล้วไม่มีคำตอบเลย ไม่ตอบไปเยอะแล้ว
อ้าว